เอ็มเทค ชัดชัวร์ โพลิแซด ของแท้
ท่านผู้ชมคะเมื่อเบรกแรกนะคะเราก็มาถึงเรื่องความกดดันนะคะที่พี่นิดจะต้องพบเจอในชีวิตนะคะก็พยายามทุกอย่างเลยแหละเพื่อที่จะหารายได้เข้าบ้านนะคะเพื่อที่จะดูแลคุณแม่ก็ดีรวมถึงเลี้ยงตนเองด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็เจอปัญหาอุปสรรคในการทำงานเนี่ยแหละแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขกันต่อไปแล้วมาถึงจุดนี้แล้วค่ะเรารู้จักเริ่มเข้ามาในวงการดาวเทียมแล้วล่ะเริ่มเข้ามาในธุรกิจดาวเทียมได้ยังไงคะ
เพราะว่าแต่ก่อนบริษัทจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็มีติดตั้งจานดาวเทียม
ค่ะ
เพื่อที่จะเวลาลูกค้าซื้อทีวีแล้วไม่สามารถรับชมได้
ค่ะ อ๋อจากจากงานเดิมของเราใช่ไหมคะ
บริษัทก็ ครับ มีจานดาวเทียมให้ผ่อนด้วยครับ
ค่ะโอ้ดีค่ะค่ะก็เลยเริ่มรู้จักจานดาวเทียมตั้งแต่ตรงนั้นนั่นแหละค่ะแล้วทีนี้เราเริ่มธุรกิจดาวเทียมเนี่ยจากอะไรก่อนเลยติดตั้งไหมหรือขายอุปกรณ์ก่อนอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ครับ ครับ ตอนแรกเรา ไปบริการลูกค้าไปเอาทีวีไปขายลูกค้าแล้วลูกค้าดู
ค่ะ
จานดาวเทียมอยู่แล้วแต่รับชมช่องไม่ได้ช่อง
อืม
โดนบล็อกโดนอะไรไม่ไม่ไม่สามารถชมได้
ค่ะ
มีปัญหาหน้าจานไม่ดีอะไรเงี้ยก็ให้เราขึ้นไปเซตไปอะไรไปดูแลเบื้องต้น
อืมค่ะ
ก็เราก็สามารถติดตั้งได้อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็แนะนำลูกค้าให้เป็นซื้อผ่อนจากที่เราก็ได้
อืม อ๋อก็ยังมีการปล่อยสินค้าสินเชื่อแบบนี้อยู่ค่ะ
ยังปล่อยผ่อนได้ ครับ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคือยังยังไม่ได้เข้าระบบ พี เอส ไอ ชัดเจนใช่ไหมคะอืมแล้วนี้ทำอยู่นานแค่ไหนอะคะก่อนที่เราจะเริ่มเข้าระบบของ
ครับ
พี เอส ไอ
ช่วงระยะแรกปีสองปีผมก็มีศูนย์มาเปิดที่เพชรบุรี
ค่ะ
ผมก็เข้าไปที่ศูนย์เพื่อที่จะ
อืม
เอาจานมาติดให้กับลูกค้าซึ่งช่วงนั้นราคายังแพงอยู่
ค่ะ อืมแล้วสมัยก่อนราคาค่อนข้างสูงใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ราคาแพง จังหวะที่ผมเข้าไปทำนั้นก็หน้าจาน C band
อืมค่ะ
ครับซึ่งลูกค้าที่ใช้กันทั่วๆไปมันเป็นเครื่องที่ไม่สามารถ โอ ที เอ ได้
อืมค่ะ
ช่องหายเข้ารหัสเนี่ยครับ
ค่ะ
ช่วงแรกๆก็ต้องวิ่งใส่ช่องให้ลูกค้า
อืม
เพราะว่าลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องรับชมช่องไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องเอากล่องเนี่ยไปให้ที่ตัวแทน
ใช่
เพื่อที่จะอัพช่องมาให้
ค่ะก็ต้องไปจูนกันที่ศูนย์นั่นแหละว่าง่ายๆค่ะ
ใช่ ใช่ ทีนี้เรารู้ความถี่เรารู้อะไรเราก็ไปใส่ช่องให้ลูกค้า
ค่ะ
ลูกค้าก็ ปากต่อปากอะครับ
ค่ะ
ว่าวิธีทำหรือว่าอะไรเงี้ยให้ติดต่อช่าง
อืม
โดยที่ถ้าลูกค้าไปเองเขามีการคิดตังค์
ค่ะ
ครับทั้งทั้งที่กล่องไม่ได้เสียไม่ได้อะไรแต่ช่องมันดูไม่ได้
อืม แต่ว่าเราบริการ
ของเราเป็นบริการถึงบ้าน
บริการฟรีเลยค่ะ
ครับ
ก็คือตอนนั้นพอเริ่มรู้จักศูนย์เพชรบุรีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยเริ่มเข้าไปในระบบของ พี เอส ไอ
ครับ
แล้วอะไรที่เกิดไอเดียคะให้กับเราว่าเราจะต้องเข้าไปในระบบอย่างแท้จริง
ก็มีโครงการได้เชิญจากพี่กุ้งนะครับ
ค่ะ
ให้เข้าร่วมคาราวานกับเพื่อนช่างในเพชรบุรีช่วงแรกเราไม่รู้จักใคร
อ๋อ ร่วมคาราวาน อืมค่ะ
เราเป็นช่างต่างคนต่างช่างก็มาแต่หลายที่
ค่ะ
พี่กุ้งเอาช่างมารวมกันเพื่อออกคาราวานของ พี เอส ไอในเพชรบุรี
อืม อืม
ผมเข้าร่วมโครงการครับ
โอ้โห สนุกไหมคะตอนนั้นไปคาราวานค่ะ
สนุกครับ ครับ
ได้ได้อะไรจากคาราวานครั้งนั้นบ้างอะคะพี่นิด
ได้รู้จักเพื่อนและได้รู้จักการทำงานวิธีทำของแต่ละคน
ค่ะ อืม
และได้พัฒนาไปเรื่อยแล้วเราก็จะได้สิทธิพิเศษจากศูนย์ว่าเออเราเป็นช่างที่อยู่ในกลุ่มของ พี เอส ไอเพชรบุรีโซนช่างพวกนี้ก็จะมีแนวโน้มจะได้ให้ไปสอบบัตรตัวแทนช่างมาตรฐาน
ค่ะ อืม อ๋อ ตอนนั้นก็คืออันนั้นแหละคือจุดเริ่มต้นของการเป็นช่างมาตรฐานของเราเลย
ครับ
ได้เพื่อนมากขึ้น ได้ทักษะ ได้สิทธิพิเศษจากบริษัทอีกใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ตรงอยากให้พี่นิดช่วยเปรียบเทียบอะค่ะ ความแตกต่างระหว่างที่เราเป็นช่างของเราเองเนี่ย แล้วก็การเป็นช่างมาตรฐานเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงอะคะพี่นิด
ในเมื่อเราเป็นช่างมาตรฐานเราสอบผ่านเราทำถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับจานดาวเทียม
ค่ะ
พี เอส ไอ ได้ให้ความสะดวกของเราเรื่องการตกแต่งร้านมีป้ายมีบาโวชัวแล้วก็มีเสื้อผ้ามีแบบบัตรที่ถูกต้องมาตรฐานไปบริการลูกค้าทำให้ลูกค้าที่ใช้ของ
อืม ค่ะ
พี เอส ไอ เนี่ย
ค่ะ
มีความมั่นใจ
อืม
ในตัวพนักงานแล้วก็ตัวสินค้า
ค่ะ
ส่วนใหญ่เราจะเข้าถึงลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็จะตอบกลับมาว่าเวลามีปัญหาไม่มีช่างที่เป็นของบริษัทหรือว่าช่างที่มาตรฐานมีแต่ช่างที่
ค่ะ ที่น่าเชื่อถือได้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ช่างไม่น่าเชื่อถือ มาก็จะต้องเรียกเก็บค่าบริการแต่ของเราไป
อื ม
service ยันบ้านครับ
มาตรฐานด้วย แล้วก็ service ฟรีด้วย
ครับ
ค่ะ ทีนี้เราเห็นความแตกต่างชัดเจนเลยไหมคะ กับการเป็นช่างในแบบของเราก่อนหน้านี้กับช่างมาตรฐานนะคะ
ใช่ครับผมไปสอบตัวแทนติดตั้งจานดาวเทียมก็จะเป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่าทางด้านศูนย์ที่เพชรบุรีได้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรามาเกี่ยวกับของ พี เอส ไอ เพราะฉะนั้นการติดตั้งจานหรือว่าวิธีมีการอบรมหรือว่าเอกสารป้ายโฆษณาร้านอะไรทางนี้ทางศูนย์เขาจะแนะนำให้เรา
ค่ะ อืม จัดเตรียมให้ทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
แล้วก็ใช่ครับ มีงานสัมมนามีอะไรก็จะให้เราใช้สิทธิพิเศษได้เข้าร่วมครับ
ค่ะ อืม ดีจังเลย แล้วความรู้สึกของลูกค้าล่ะคะ ที่พอเขาทราบแล้วแหละว่าเราอะเป็นช่างมาตรฐาน เราได้เสียงตอบรับกลับมายังไงบ้างคะพี่นิด
พอช่วงหลังๆนี่ที่ใช้สินค้าของ พี เอส ไอ ลูกค้าก็เริ่มมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเวลาลูกค้าโทรเข้ามาสินค้ามีปัญหาเราสามารถเข้าไปเปลี่ยนหรือเคลมให้
ค่ะ อืม
ซึ่งมัน เป็นช่วงระยะเวลาที่ไวมาก
ค่ะ
เพราะว่าเรามีสินค้าที่สต็อกอยู่เราก็สามารถเปลี่ยนให้ลูกค้าได้เลยอย่างเช่น receiver มีปัญหาหรือ
ค่ะ
แอล เอ็น บี หรือหน้าจานมีปัญหาเราไปทำให้ลูกค้าได้เลยครับ
ทุกอย่างเลยล่ะที่เป็น พี เอส ไอ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ก็ได้เร็วด้วยแล้วก็ตรงตามมาตรฐานเลยขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ
ครับ
พอมาเริ่มธุรกิจดาวเทียมแล้วเนี่ย ชีวิตความเป็นอยู่ของเราเป็นยังไงบ้างคะ
เปลี่ยนชีวิตจากที่ว่าเราเป็นช่างไม่ใช่มีบริษัทหรือว่ามีใครอยู่เบื้องหลังเราสามารถที่จะพูดได้เต็มปากเราเป็นตัวแทนติดตั้ง
ค่ะ
มาตรฐานของ พี เอส ไอ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะให้ลูกค้าได้เชื่อมั่นในตัวเรา
ค่ะ
ว่าเราคือช่างของ พี เอส ไอ ในการใช้สินค้าของลูกค้าก็มั่นใจมากขึ้น
อืม
ในเรื่องด้านการบริการ
ค่ะ พอเรามาเริ่มธุรกิจดาวเทียมเนี่ย เราพบเจออุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
แน่นอนครับ เวลาเราปล่อยสินค้าให้กับลูกค้า
ค่ะ
ปัญหาเกิดแน่ทางด้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเช่นจานดาวเทียมหรือว่าทีวี
ค่ะ
ลูกค้ามีปัญหาก็ต้องติดต่อเรา
อืม
ในเรื่องตัวสินค้าอาจจะไม่เสียแต่หน้าจานไม่ได้ต้องไปเซ็ตไปติดตั้งใหม่
ค่ะ อืม เพราะว่าเรายังเรายังทำธุรกิจในแนวทางเดิมให้มีการปล่อยสินเชื่อแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับถึงกับบางรายเราติดตั้งจานไว้แล้วลูกค้ามีปัญหาในด้านรายได้ไม่สามารถส่งชำระเราได้
ค่ะ
ก็ต้องคืนสินค้าเราก็ต้องจำเป็นต้องไปถอดใบจานกลับ
อืม อุ๊ยแล้วมีลูกค้าหลายคนไหมที่ไม่เข้าใจ
มีครับลูกค้าบางรายไม่ผ่อนชำระเราเราต้องไปถอดสินค้ากลับมานี้เราเริ่มจะมีปัญหาครับถ้าสต็อกสินค้าของเราเยอะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราก็ต้องมีการระบายสินค้าของเราที่ออกไป
เพราะแทนที่จะมีเม็ดเงินหมุนเวียน ก็ได้กลับคืนมาเป็นตัวผลิตภัณฑ์
ใช่
กลับเข้ามาในสต็อกอีกรอบนึงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
แล้วพี่นิดจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงอะคะ
สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เรายึดมาเราก็สามารถมาตั้งขายหน้าร้านได้เป็นของมือสอง
อืมอืมค่ะ
แต่ถ้าเรื่องของจานดาวเทียมเพราะว่าถ้า receiver เป็นของมือสองหรือว่า receiver เสียเราก็ต้องพึ่งศูนย์เพื่อที่จะเปลี่ยนหรือว่าเคลมให้กับลูกค้า
อื
เพราะฉะนั้นสินค้าเราขายไปหลายยี่ห้อ
ม ค่ะ
เรามีศูนย์ พี เอส ไอ อยู่ที่เพชรบุรีแล้วเราก็อยากเป็นตัวแทนตั้งติดตั้งจานมาตรฐานเนี่ยเราก็เอาสินค้าไปเคลมซึ่งที่จะบริการลูกค้าได้ไว
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นยี่ห้ออื่นแล้วสินค้าจะค้างสต็อกนานแล้วลูกค้าก็จะทำให้ลูกค้าคืนสินค้า
อืมงั้นก็คือเป็นทางออกของพี่นิด แล้วณปัจจุบันนี้รายได้เนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นไหมคะ
ก็รายได้ก็ดีครับเพราะว่าช่วงนี้จะมีงานให้เราทำทุกวัน
อืม ทุกวันเลยเหรอคะ
ตั้งแต่เป็นช่างมาตรฐานเราไม่ได้หยุดเราจะมีให้ทำทุกวันและของผมก็จะเน้นเปิดทุกวัน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเราเช็คมาแล้วว่าช่วงวันหยุดหรือเทศกาลสินค้าเราจะขายดี
โอ้โห นี่เท่ากับเซเว่นเลยนะคะ
ครับ
เปิดเจ็ดวัน เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยทีเดียว
ครับใจผมอยากจะทำให้
ค่ะ
บ้านลาดเซลล์จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าติดตั้งจานดาวเทียม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อือหือเป็น service ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนี้เลยค่ะ
ครับ
แล้วพี่นิดอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนช่างหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ผมคิดว่าอาชีพ ช่างติดตั้งจานดาวเทียมณปัจจุบันเป็นอาชีพแล้วครับ
อืม
สามารถ แนะนำคนรู้จักหรือเพื่อนหรือญาติพี่น้อง ที่สนใจ ในการติดตั้งจานดาวเทียม
ค่ะ
เพราะสามารถทำเป็นอาชีพได้ครับ
อืมเป็นอาชีพได้ แล้วสุดท้ายเลยค่ะ
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึง พี เอส ไอ บ้าง
ผมขอขอบคุณ พี เอส ไอ ที่ให้ชีวิตผมได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นจุดเปลี่ยน เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้มาในนี้ก็เพราะ พี เอส ไอ ช่วยเรา เพราะฉะนั้น ผมการันตีได้เลยว่า ผลิตภัณฑ์ของ พี เอส ไอ ถึงแม้ทุกท่านไม่ได้ติดตั้งที่ร้านผม ถ้าคุณใช้ พี เอส ไอ ผมก็ยินดีจะบริการรับใช้ให้
ท่านผู้ชมคะหน่งเชื่อว่า กิจกรรมทุกๆอย่างนะคะ เราทำเนี่ยมันจะต้องมีแรงกดดัน มีอุปสรรคเกิดขึ้นมาบ้าง แต่วันนี้ค่ะเราอาจจะได้แนวคิดนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะจากผู้ชายท่านนี้นะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันกับเรา ก็อย่าท้อเนาะกับแรงกดดันไม่ว่าเรื่องใดๆ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นิดมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับ
ที่มาร่วมพูดคุยกับเรา เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ Z English นะคะน้อยหน่งจะเอาความรู้ภาษาอังกฤษอะไรมานำเสนอต้องติดตามชมกันค่ะ ท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Z English ค่ะ เช่นเคยที่หน่งจะนำเอาคำศัพท์หรือความรู้ภาษาอังกฤษนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชม แต่ไม่ใช่คำศัพท์ธรรมดา เพราะเป็นคำศัพท์ที่จะสะท้อนถึงเพื่อนช่างที่เราได้มีโอกาสไปเรียนรู้ชีวิตของเขามานะคะ แล้ววันนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ร่วมพูดคุยกับช่างนิดนะคะ ที่เขาพบเจอแรงกดดัน ปัญหาอุปสรรคต่างๆในชีวิตค่ะ เริ่มจากคุณแม่ป่วย ต้องลาออกจากงานประจำที่ทำมาตลอด สิบ ปีนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ก็ต้องไปเริ่มธุรกิจใหม่ พบเจออุปสรรคไม่เว้นในแต่ละวันเลยทีเดียว เห็นไหมคะว่าแรงกดดันนี่รอบด้านจริงๆค่ะ แล้ววันนี้ค่ะหน่งจึงอยากนำเสนอคำว่าแรงกดดันในภาษาอังกฤษ คำว่าแรงกดดันในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า pressure อีกครั้งนะคะ pressure เดี๋ยวเราจะมาสะกดกันค่ะ P R E S S U R E อีกครั้งนะคะ P R E S S U R E pressure คำนี้ค่ะทำหน้าที่เป็นคำนามในประโยคนะคะ ซึ่งเราสามารถนำมาตั้งเป็นประโยคง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น Mister Nit had got a lot of pressure. Mister Nit had got a lot of pressure. คุณนิดค่ะ เคยมีแรงกดดันมากมายมาก่อน หรือจะอีกประโยคนึงนะคะ My hand was shaking when I got a pressure. My hand was shaking when I got a pressure.
เมื่อก่อนค่ะ ตอนที่ฉันมีแรงกดดัน หรือได้รับแรงกดดัน มือของฉันมักจะสั่น ท่านผู้ชมคะ เราจะเห็นว่าชีวิตคนเรานั้นไม่ได้ราบเรียบเสมอไปนะคะ เหมือนที่คนบอกว่าชีวิตมักจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเจอแรงกดดันบ้าง อุปสรรคบ้างในชีวิต ขอให้ทุกคนมีกำลังใจแล้วก็มีสติในการแก้ไขปัญหานะคะ วันนี้ Z English ต้องขอขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามชม พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้นายหน่งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ